สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้มาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อดำวัดตุยงอีกสักรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเหมือนกับเตารีดนะครับจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับเพื่อนๆ ก็ไม่ทันหลวงพ่อแล้วนะครับหลวงพ่อท่านละสังขารเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ แต่ว่าเกจิอาจารย์ที่มาปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นสายหลวงปู่ทวดในยุคนั้นที่เข้มขลังทุกองค์เลยนะครับ ก็จะมีหลวงปู่สุขวัดตุยงนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์นองวัดสายขาวซึ่งเป็นสายตรงของสายหลวงปู่ทวดเลยนะครับแล้วก็มีท่านอาจารย์พลวัดนาประดู่นะครับแล้วก็ยังมีท่านอาจารย์ทองวัดสำเภาเชยด้วยนะครับแค่สี่ท่านนี้ก็ เป็นสายตรงของหลวงปู่ทวดแล้วนะครับเนี่ยนะฮะ เหรียญก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนกับ หลวงพ่อดำท่านนั่งอยู่บนกลีบบัวสองชั้นอย่างเงี้ยนะครับ อารมณ์เหมือนวัตถุมงคลของหลวงพ่อทวดนะครับเนี่ยนะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีข้อความนะครับที่ บอกรุ่นอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีตัวยันนะครับอยู่ประมาณเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนะครับ หลังจากนั้นก็จะเขียนคำว่าหลวงพ่อดำปัตตานีนะครับก็คือเป็นหลวงพ่อดำวัดตุยงจังหวัดปัตตานีนะครับ ที่สำคัญตรงนี้นะครับจะมีสอเสือจุดสอสลาจุดกอไก่จุดนะครับ ซึ่งย่อมาจากสมาคมศิษย์เก่าวัดตุยงนะครับแล้วก็ปีที่จะสร้างก็คือ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ยนะครับเพื่อน โอเคเดี๋ยวเราลองมาลงกล้องดูรายละเอียดของเหรียญกันสักนิดนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดู ดวงตาหลวงพ่อก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้เนื้อผิวเปิดสักนิดนึงนะครับแต่ก็ดีเหมือนกันนะครับทำให้เห็นเนื้อแดงๆด้านในนะครับ เนี่ยนะครับด้านข้างก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งลงมานิดนึงนะครับเพื่อนนะข้างหูนะครับ แกะพิมพ์ได้สวยนะครับจีวรผิวสวยงามเลยนะครับอ่า เนี่ยนะครับ ดูตรงมือของหลวงพ่อนิดนึงนะครับ เม็ดบัวก็จะเป็นแบบสองชั้นอย่างเงี้ยนะครับมีแบบ เล็กแล้วก็สลับใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะฮะ อ่า ส่วนที่นูนก็จะเปิดไปหมดแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้นะ เป็นทองแดงลมดำนะครับเนี่ยนะ เดี๋ยวดูด้านหลังสักนิดนะครับ ด้านหลังก็จะมี เหมือนรอยกระแทกแล้วก็ เนื้อก็ กระจายตัวออกไปแล้วก็ จนขอบก็จะมีเส้นวิ่งเนี่ยนะครับเห็นไหม อ่าอย่างเงี้ยนะครับ ตัวยันเองนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะ นี่นะครับยันตัวแรกที่อยู่บนสุดนะครับ อ่าแล้วก็เป็นตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ แบบนี้เลยนะครับอ่าห้าตัวนะ แล้วก็มาถึงคำว่าหลวงพ่อดำนะครับนี่นะลองดูฟอนต์นะครับ หลวงพ่อดำนะครับ ปัตตานีนะครับอ่าก็เป็นอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะเพื่อนๆ เนี่ยนะครับที่สำคัญคนที่สร้างก็คือเนี่ยสมาคมศิษย์เก่าวัดตุยงนะครับก็คือสสกเนี่ยนะครับ สมาคมศิษย์เก่าวัดตุยงนะครับพศที่จัดสร้างก็คือเนี่ยครับสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับเป็นเลขไทยนะ อ่าเดี๋ยวดูด้านข้างสักนิดนึงนะครับ ดูด้านด้านล่างก่อนละกันนะครับ นี่นะครับ อ่าก็จะเป็นหักครึ่งๆแบบนี้นะเพื่อนนะ นี่นะครับ ดูด้านข้างขวามือของเราก่อนนะครับ นี่นะ ก็ยังเป็นคลื่นๆอยู่นะครับ ซ้ายมือนะครับซ้ายมือเรานะ ขวาขององค์พระนะครับ เนี่ยนะครับมีรอยยุบยุบลงไปนิดนึงด้วยนะ ก็ตัดเป็นคลื่นๆอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนนะ ดูด้านข้างลองเอียงดูนะครับ นี่นะครับ จมูกก็ยังพอจะโด่งอยู่นะครับแต่ว่าผิวก็เปิดไปนิดนึงนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็เป็นวัตถุมงคลที่น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อดำนะครับเพราะกจิที่ปลุกเสกเนี่ยถือว่าเป็นสายตรงของหลวงพ่อทวดเลยนะ ถ้ามีโอกาสลองหาดูนะครับผมยังไม่ค่อยเห็นข้อมูลเท่าไหร่ก็เลยยังมาถ่ายเก็บไว้เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเพื่อนๆหน่อยนะครับ เผื่อใคร มีข้อมูลเพิ่มเติมจะได้ แลกเปลี่ยนกันได้นะครับจะได้ศึกษาสะสมไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆโอเคนะ สั้นๆนะครับสำหรับเหรียญนี้นะ นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อดำวัดตุยงนะครับปีสามสี่ศิษย์เก่าสมาคมศิษย์เก่าวัดตุยงสร้างนะครับก็คงประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามบ้านสวนลุงติ่งนะครับเพื่อน วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ